นี่เลยนะคะเหรียญ วาระสุดท้ายของเหรียญ50 บาทค่ะวาระที่12นะคะ เหรียญที่ระลึกชนิดราคา50 บาทมี12วาระด้วยกัน วาระสุดท้ายนะคะวาระที่12คือ เฉลิมพระเกียรตินะคะสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเนื่องในโอกาสพระราชพิธีฉลองพระชนมายุ5รอบวันที่4เดือนกรกฎาคม2560ค่ะ2560เหรียญนี้จะมีปัญหาจำนวนผลิตนะคะเพราะว่าคนสนใจน้อย คนจะไม่จองเพราะช่วงนั้น ออกมาตรงกับเหรียญ ถวายพระเพลิงพอดีช่วงจังหวะเหรียญถวายพระเพลิงค่ะ จำนวนผลิตจึง ผลิตตามจำนวนคนจองและเพิ่มเปอร์เซ็นต์อีกไม่มากนักนะคะเพิ่มจากจำนวนคนจองอ่ะเพิ่มอีกไม่มากนักนะคะ เหรียญนี้นะคะออกเมื่อปี 2560 เส้นผ่าศูนย์กลางจำนวนผลิตนะคะน้อยมากค่ะจำนวนผลิตตามที่ป้านาบอกค่ะตามราคาตามจำนวนคนจองนะคะจำนวนผลิตเพียง 140,000 เหรียญเท่านั้นนะคะ น้อยมากค่ะน้อยมาก 140,000 เหรียญเท่านั้นทั้งที่โครงการนะคะเหรียญนี้นะคะมีโครงการที่จะผลิตนะคะ1 ล้านเหรียญค่ะ1 ล้านเหรียญแต่ด้วยความที่ไม่มีคนจองนะคะเปิดจองแล้วไม่มีคนจองเพราะคนไปจองเหรียญนั้นหมดเหรียญพระเพลิงค่ะเหรียญนี้จึงไม่มีคนสนใจนะคะเขาจึงลดยอดการผลิตให้เหลือแค่ 140,000 เหรียญค่ะ เพราะฉะนั้น จึงกลายเป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยอันดับหนึ่งของเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกชนิดราคา50 บาทนี่แหละค่ะเห็นไหมคะพอไม่เป็นกระแสไม่มีคนสนใจนะคะเขาก็ผลิตออกมาน้อยพอผลิตน้อยปุ๊บ พอเอามาเข้าชุดใช่ไหมคะก็กลายเป็นเหรียญที่ มีจำนวนน้อยนะคะ ราคาก็จึงสูง เป็นปกติของเหรียญนะคะโอเคครบ12วาระแล้วนะคะทุกคนค่ะป้านาก็ไล่มาตั้งแต่วาระที่1ถึงวาระที่12เนาะสุดท้าย